มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน เจอผู้กำกับโจ้ที่กัมพูชาจากประเด็นที่ผู้คนนั้นกำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากสำหรับประเด็นของผู้กำกับโจ้ที่ในตอนนี้ได้ถูกออกหมายจับแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยล่าสุดได้มีการลือว่าผู้กำกับโจ้นั้นหนีออกจากไทยไปโผล่ประเทศกัมพูชาแล้วในตอนนี้ชุดสืบสวนเชื่อว่า มีความช่ำชองในการหลบหนีผ่านช่องทางธรรมชาติจังหวัดสระแก้วซึ่งคาดการณ์ว่าตัวผู้กำกับโจ้นั้นรู้จักทางหนีทีไล่และรู้จักช่องทางการหลบหนีเป็นอย่างดีเนื่องจากเป็นตำรวจสืบสวนเก่าคลุกคลีกับงานสืบสวนมาตลอดชีวิต อีกทั้งยังรู้อีกด้วยว่าตำรวจนั้นจะใช้วิธีการติดตามตัวอย่างไร จึงมีวิธีในการหลบหนีได้อย่างง่ายดายซึ่งทำให้เป็นอุปสรรคในการตามตัวยากมาก ขณะนี้ผู้ต้องหาอีก5รายถูกคุมตัวส่งศาลนครสวรรค์เพื่อฝากขัง ขณะเดียวกันหมวดธรณินผู้ต้องหาอีกรายติดต่อจะเข้ามอบตัวในวันนี้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับขอบคุณครับ